นะครับเป็นรางวัลที่ผมตั้งใจมอบให้นะครับเป็นถ้วยผู้ส่งพระเข้าประกวดมากที่สุดนะครับ ผู้เรายังมีรางวัลชมเชย บางท่านที่ส่งพระในงานเรานะครับมากกว่า ท่านอื่นนะครับ อย่าง พระที่ส่งไป จำนวนเราไปดูจำนวนยอดส่งนะครับไม่สามารถ มารวมกันเพื่อจะเอาถ้วยใบนี้ได้เป็นบุคคลเท่านั้นทุกอย่างการตัดสินของพระเหมือนกันถ้วยรางวัลที่หนึ่งท่านก็ไม่สามารถรวม รางวัลมาเพื่อจะเอาถ้วยประจำโต๊ะได้นะครับเราต้องการ ให้บุคคลเท่านั้นนะเป็นการ เอาแฟนพันธุ์แท้ไม่ใช่เอาคนที่มีพระจริงๆจะได้รับถ้วยรางวัลกันจริงๆนะครับ และวันนี้ไม่จำเป็นว่าแฟนพันธุ์แท้มาส่งนะครับไม่จำเป็นว่ามีบัตรสมาชิก วี ไอ พี มาส่ง อันนี้บุคคลภายนอกนะครับที่ไม่เป็นสมาชิกของเราก็สามารถนำมาส่งได้นะครับเพราะเราจัดงานประกวดเนี่ยมุ่งเน้นให้ทั่วไทยเลยนะครับมาสามารถมาคว้าถ้วยรางวัลของเราไม่ต้องว่า ท่านที่ส่งมากได้มากไม่ใช่นะครับของเราดูที่หน้าพระคัดพระแท้เข้างาน พระของท่านแท้ไม่แท้ไหมกรรมการตรวจเช็คก่อนนะครับพระของท่านเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องซื้อคูปองเข้าไป ท่านได้ อยากรู้ว่าพระของท่านแท้ไม่แท้ท่านไปให้กรรมการตรวจเช็คเพื่อซื้อคูปองและก็ส่งพระได้